อัปเดตข่าวสารของสาวๆ blackpink นะคะ หน้างาน Chanel ตอนนี้เริ่มคึกคักกันแล้วค่ะ ส่วนยายเกียวเองก็มี FC นะคะ เจอเธอค่ะ เดินเล่นนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็เหมือนว่าจะมีไปช้อปปิ้งนะคะ ลองชุดอะไรประมาณนั้นนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมารอดูนะคะ การเดินพรมแดงของยายเกียวกันต่อนะคะ ส่วนข่าวความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของสาวๆ blackpink แบบทั้งวงยกแพ็กกันเลยทีเดียวก็พวกเธอค่ะได้รับความนิยมนะคะจากคนอินเดียค่ะ เห็นสื่อทีวีประเทศเขานะคะ ช่องJagranTVค่ะ ก็มีการประกาศนะคะถึง 10 อันดับ Idol kpop ที่โด่งดังที่สุดในโลก ก็เขามีการจัดอันดับมานะคะ อันดับ 1 ค่ะเป็นของหนุ่ม V BTS 2 ก็จองกุกนะคะ 3 น้องลิซ่าค่ะ 5 ก็คือพี่จิซูของเรานั่นเองนะคะ ส่วน 7 ก็คือยายเกียวค่ะ แล้วก็ 8 ก็เป็นของโรเซ่ค่ะ ว้าวมากจริงๆเลยนะคะ ติดครบทั้ง 4 คนกันเลยทีเดียวค่ะเลิศมากจริงๆค่ะ เพราะว่าใน 10 อันดับมีสาวๆ blackpink นะ เบียดถึง 4 ก็ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยภาพสวยๆนะคะของพี่จีซูค่ะ กับงานของทาง Dior นะที่เพิ่งเอามาลงค่ะ เป็นไดอารี่วันชมแฟชั่นโชว์นะคะ ตั้งแต่บรรยากาศตอนแต่งหน้าแล้วก็ในงานค่ะ เธอนั้นสวยงามน่ารักมากๆนะคะ แต่ก็มีแอบขายของนะด้วยนิดนึงเนาะก็แม่ค้านะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารของสาวๆ blackpink มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า